วิเคราะห์เจาะหงส์ขอเสนอ จัดให้ดูครบทุกแบบกลางเซตไหนที่ใช่สำหรับหงส์ ต่อจากคลิปก่อน เดี๋ยวหลังพักเบรกทีมชาติ ก็ได้เวลาเตรียมตัวเล่นยูโรป้าลีกกับคาราบาวคัพแล้ว วันนี้ช่องเราเลยหาคอนเทนต์มาชวนทุกคนให้ลองเลือกมิดฟิลด์กันสิว่ากลางเซตไหนที่ใช่สำหรับคุณ เริ่มที่เซตตัวหลักไว้ใช้ในบอลลีก แท็กติกแรกกลางรับอาชีพ เปิดหัวด้วยแผนที่ความน่าจะเป็นสูงที่สุด คือการใช้วาตารุเอนโดยืนต่ำคอยตัดเกม โดยมี 2 คนขนาบข้างที่ถ้าไม่เจ็บ ไม่ป่วย ก็จองสัมปทานแน่ๆ อย่างโดมินิกโซบอสไลและอเล็กซิสแม็ค อัลลิสเตอร์ ข้อดีคือพอมีคนที่ไว้ใจได้มาคุมเกมรับให้ ก็สามารถดันแม็กกาขึ้นไปเล่น box to box กึ่ง playmaker ที่เขาถนัดได้ แถมด้วยความเฟ้อฟ้าของเทนในช่วงหลังที่มักจะถอยมาเอาบอลเป็นตัวสุดท้าย ถ้าเป็นเอ็นโดก็คงเบาใจได้มากขึ้น ส่วนข้อเสียมีเพียง 2 อย่าง คือเอ็นโดจะปรับตัวเข้ากับระบบได้หรือเปล่า สรีระของเขาจะต้านทานความแข็งแกร่งของพรีเมียร์ลีกได้ไหม แค่คิดว่าต้องเจอกับอันโตนิโอก็เสียววาบแล้ว แต่ถ้าไม่ได้เจอระดับรถถังแบบนั้น ผมไม่ค่อยห่วงนะ เพราะสิ่งที่ทดแทนได้คือมันสมอง ความมีวินัย อ่านเกมเก่ง แค่ตัดให้ได้ก่อนบอลถึงตัวคู่แข่งก็พอแล้ว ต่อกับแท็กติกที่ 2 ตัวคุมจังหวะ เป็นแท็กติกที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งมีจุดอ่อนอยู่ที่ตัดเกมกลางสนามไม่ได้ ไม่ว่าจะจับใครมายืนก็ตาม โดยหัวข้อนี้มีคนที่เล่นได้หลักๆอยู่ 5 คนประกอบด้วย ตัวเลือกเบอร์ 1 อย่างแม็ค อัลลิสเตอร์ เจ้าของตำแหน่งในเกมล่าสุด ต้องบอกว่าเขาก็เล่นมาบ้างแล้ว ตอนยืนคู่ไคเซโด สมัยเล่นให้ไบรตัน สิ่งที่มีคือความนิ่ง ตัดสินใจดี เอาตัวรอดเก่ง เรียกว่าเล่นได้น้องๆ ตัวท็อปอย่างแฟรงกี้เดยองเลยแหละ และผลงานใน 4 เกมแรกของลิเวอร์พูลก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่า แม้จะเสียดายที่ใช้งานได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่มันก็ทำให้ทีมได้คะแนนเป็นกอบเป็นกำ ถ้าเอนโดไม่ work สงสัยปีนี้คงได้เล่นเบอร์ 6 ยาวๆ ส่วนคนที่จะมาทดแทนตำแหน่งเบอร์ 8 ของเขาจะเป็นกาเวนเบิร์สหรือโจน อันนี้ไปวัดกันเองในสนามซ้อม แคนดิเดตเบอร์ 2 คือเคอร์ติสโจน จุดเริ่มต้นการเป็นตัวคุมจังหวะของโจน มันมาจากฟอร์มสุดสะเดากับทีมชาติ ต่อเนื่องมาใน pre-season คล็อปก็เคยลองใช้ ทำให้มองข้ามไม่ได้ เทคนิคมีอยู่แล้ว เหลือแค่เรื่องสำคัญอย่างเกมรับ ถ้าพัฒนาได้ก็มีลุ้นเป็นทางเลือกในตำแหน่งนี้เหมือนกัน คนที่ 3 สเตฟาน ไบเซติช นี่คือม้ามืดที่ไม่มีใครคาดคิดว่าปีก่อน เขาจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีม โดยสไตล์บอลคลาสสิก เป็นมิดฟิลด์สายคุมจังหวะขนาดแท้ เผลอๆถ้าฟิตสมบูรณ์อาจจะแซงหน้าโจนไปแย่งตำแหน่งกับแม็กกาด้วยซ้ำไป มาถึงรายที่ 4 ติอาโก ออคันตาลา ถ้าพูดถึง holding midfield ระดับเทพเมื่อ 3-4 ปีก่อน ต้องมีชื่อของติอาโก้แน่นอน ณ ปัจจุบันเมื่อได้ลงสนามคาร์ดบอลเหล่านั้นก็ไม่ได้หายไปไหนนะ เพียงแต่ด้วยสัญญาปีสุดท้ายกับอาการบาดเจ็บที่เล่น 3 นัดเจ็บ 2 เดือน เขาคงไม่คิดจะใช้งานเขาเป็นตัวหลักอีกแล้ว คนสุดท้ายคือไรอัน กราเวนเบิร์ช ใน list ทั้ง 5 คนนี้เขาคือคนที่ผมกังวลและภาวนาที่สุดว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าให้เล่นเป็นเบอร์ 6 เลย เพราะผมไม่มั่นใจว่าเขาจะนิ่งพอสำหรับตำแหน่งนี้ไหม โอเคว่าความสูง แข้งขายาวจะช่วยเกมรับได้แน่ๆ พอมาเล่นกับเทนแล้วแม้จะเป็นคู่ที่ออกบอลได้ดี แต่ข้อเสียคือแฟนบอลลุ้นเยี่ยวเหนียวชัวร์ๆเพราะใช้เวลากับบอลนานทั้งสองคน ซึ่งไม่เหมาะจะยืนคู่กัน ถ้าเจอคู่แข่ง press สูง ปิดตายแบบเกมบอลหมัด ไม่อยากจะนึกสภาพเลย ทีนี้มาถึงเหล่าเซตตัวสำรองในบอลถ้วยกันบ้าง หลักๆจะเป็นโอกาสของทั้งโจนและเอเลียดในบทบาท box to box แต่ก็ขึ้นอยู่กับกาเวนเบิร์สและไบเซติดด้วยว่าในบอลลีกพวกเขามีเกมให้เล่นแค่ไหน ส่วนเบอร์ 6 จะมี 3 คนที่ต้องแย่งพื้นที่กัน เริ่มที่คนแรก worst case ที่สุด ถ้ายึดตำแหน่งตัวจริงไม่ได้ วาตารุเอนโด ก็ต้องลดบทบาทมาลุ้นเบียดแย่งกับสำรองคนอื่นๆ โดยมีคอตาซิมิคาร์เป็นหัวใจหลักในตำแหน่งแบ็ก invert ข้อได้เปรียบคือถ้าไม่แย่เกินไป การเป็นตัวรับคนเดียวในทีมยังไงก็ได้ลงแน่ๆ ยิ่งกับยูโรปาลีกที่ความเข้มข้นไม่สูงมากด้วย ด้านไบเซติส ถ้าเอนโดยึดตัวจริงได้ตามแผน เบอร์ 6 ในบอลถ้วยก็คงไม่หนีไปไหนแน่ๆ แต่ถ้าลงครบแก๊งลูกกอกร่วมกับโจน เอเลียดพร้อมทั้งกลางตัวหูบมือใหม่อย่างซิมิคาร์ดก็บันเทิงน่าดูเหมือนกัน ส่วนคนสุดท้ายอย่างติอาโกสำหรับบอลถ้วยก็ยังเดาได้ยาก เพราะไม่รู้จะเจ็บอีกเมื่อไหร่ เอาเป็นว่าไม่เจ็บก็ตัวหลัก เจ็บก็ตามนั้นแหละ แฮ่ๆและนี่คือวิเคราะห์เจาะหงส์ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อกำลังใจให้กัน ชอบเซตไหนมาแลกเปลี่ยนกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ